ตุ๊กแกหนีเร็วหนีเร็วตุ๊กแกหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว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  ตุ๊กแกมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันตามมาใหญ่เลย ปลาโลมาใช่เปล่าไม่ใช่อันนี้ปลาวาฬ
ปลาปลาแม่น้ำ
ปลาวาฬว่ายน้ำ นี่ไข่
ไข่เสียงลองดูไหมอ่ะ
ไข่ ไข่ monster ส่องดูสิลองส่องดูสิ ลองส่องดูไหมอ่ะส่องดูสิ ส่องโอ้โห ข้างใน มีมังกร มังกร ไอ้ monster ตัวใหญ่โอ้ยมันออกมาแล้ว มันออกไปตรงนู้น นู้นเห็นไหม ไปดีกว่า หนีเร็ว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 หนีหนีนี่นี่นี่มาตามมาแล้วมาตามมาข้างหลังแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วหนี เอาไข่ตัวนี้สู้มันเอาไข่ไก่สู้มัน ไข่ไก่ปาใส่มันเลย ไปเลย <laughs> มันไปแล้วมันหนีมันหนีมันหนี มันหนี มันหนีเราแล้วมันหนีเรา นี่ไง อ้าวหายไปแล้วหายไปไหนเนี่ย มอนสเตอร์หายไปไหนแล้ว อยู่ในถังนี้หรือเปล่า ไม่มี ซ่อนอยู่ในกระป๋องนี้แน่เลย ตุ๊กแก ตุ๊กแกหนีเร็วหนีเร็วตุ๊กแกหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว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  ตุ๊กแกมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันตามมาใหญ่เลย หนีเร็ว มันหยุดอยู่หน้าประตูอ่ะ มันหยุดอยู่หน้าประตูมันทำไมหยุดอยู่หน้าประตู เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม มันอยู่ตรงไข่นั่นไง มันอยู่ตรงไข่นั่นไง จัดการมัน เอาอะไรจัดการมัน อันนี้เฟี้ยงใส่มันเลยเฟี้ยงใส่ไข่เลย นั่นแหละเฟี้ยงนั่นไงมันไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีแล้วตาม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 ตุ๊ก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  ตาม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  อันนี้อะไร ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์นี่เหมือนมาออกจากไข่
นี่ไงเดี๋ยวมันมาตามหาไข่มันหรือเปล่า เดี๋ยวมันมาตามหาไข่มันนะ เอาไข่ไปคืนมันเร็ว เอาไปคืนมันก่อนเร็ว นั่นไงมันมายืนรออยู่ตรงนั้นหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว เอาไข่มันมาเหรอ เอาไข่ไปคืนมันเลยเร็ว ไข่ไปคืนมันเร็ว ปาคืนมันไปเลย ปาคืนมันไปเลย เอาไปคืนในห้องมา
แกน่าอยู่ในห้องนะ
อืมเอาคืนไดโนเสาร์เลย คืนเลย เอ้ยคืนมันแล้ว ไดโนเสาร์ ขอบคุณครับเอาไข่มาคืน เอาไข่มาคืนไดโนเสาร์คราวหน้าอย่าขโมยไข่ของไดโนเสาร์ไปนะ ไดโนเสาร์อยู่ในห้องเหรอไหน ไปดูสิ
อันนู้
เหรอ ไหนไหนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้
โอ้ยไดโนเสาร์ จริงๆด้วยหนีเร็ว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 มันตามไปแล้วมันกำลังตามไปมันกำลังตามไปหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ว้าย มันรออยู่หน้าห้อง เฮ้ย มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วแอบแอบก่อน ไหนอะ ไหน
แก
นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นไงไดโนเสาร์เร็ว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 หนีเร็ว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 นี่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  เร็ว ฟิง เราจะจัดการด้วยไข่อันนี้เอาไปปามันเลย ปามาเลย จัดการปาเลย นี่ แกหนีไปแล้ว เก่งมากเลยเอาไปจัดการมันเลย เอาไข่ ไข่ไปจัดการมันเลย โดนแน่ตัวในห้องเนี่ยต้องโดนจัดการ ไหนมันอยู่ไหนนั่นไงมันอยู่นั่นไง จัดการเลย เรียบร้อย นี่
ห้องฟัง
ตอนนี้เราก็จัดการ monster หมดทั้งบ้านแล้วเพื่อนๆสนุกกันไหมครับ สนุกกันไหมคะถามสิ
สนุกกันไหมคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์นะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้